เราอยากเล่น carry เพราะฉะนั้น เกมที่มีแต่ carry คือเกมที่ตอบโจทย์ที่สุดครับ 1 นาทีเลยเหรอ ทุกคนน่าจะรู้จักนะครับ เกมนี้คือเกมที่มีชื่อว่า Free Fire นะครับ ซึ่งเป็นเกมยิงที่บอกว่าดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับ มันจะทำให้เราได้มี ประสบการณ์ในการยิงปืนได้อย่างเชี่ยวชาญ นะครับ เมื่อไหร่จะเจอครับห้อง เมื่อไหร่ผมจะเจอ แบบนี้มันเจอจุงเบย แอบเจอข้างเดียวเหมือนเคย ก็เลยจุงเบย ผมจะหาห้องเจอไหม รอลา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  ลา ลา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  ลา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  ลา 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 ลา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  มาละ เสียงเครื่องบินนะมาละ วันนี้ผมจะได้เล่นไหม ฮะ วันนี้ผมจะได้เล่นไหมครับ ผมอยากเล่นครับ ขอเล่นได้ไหมล่ะ เอาว่า ในที่สุดก็ได้เล่น โฮมเทล โฮมเทลลง เหรอ ฮัลโหลสวัสดีครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ฮัลโหลครับเพื่อน เพื่อนได้ยินผมไหม
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
เหมือนจะไม่ได้ยินนะ
สู้
ตึง เพื่อนไปไหนอะ เพื่อนผมหาย เอาเพื่อนยังอยู่บนเครื่องบิน โอเค เยี่ยม เอาแล้วจังหวะนี้ โอเคเดินได้ละ อุ้ยเดี๋ยว อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงใจเย็นๆใจเย็นๆ What รอห้องตั้งนานกูได้เล่นแค่นี้นี่เหรอ ผมว่ายังไงก็ต้อง ได้เล่น รอบนี้น่าจะหาไม่นานนะครับ เอาวะ มาพร้อมเสียงเครื่องบินสวัสดีครับ ผมไปลงตรงไหนได้มั่ง ว้า โดดเลยแล้วกัน ไป เพื่อนตามผมมา ผมจะพาไปที่ สิ่งที่เรียกว่า พาซาเลีย อะไรคือพาซาเลีย
Hot drop. Stay alert.
คนเยอะ ผมเชื่อมั่นว่าตานี้ผมจะไม่ได้ ตายเป็นคนแรกนะครับ อุ๊ย ลงมาไม่มีอะไรเลย อุ๊ยไม่มีปืน ทำไงดี
Got a gun.
ได้ปืนแล้ว ปืนอะไรวะเนี่ย เอาวะได้มาแล้ว อุ๊ยกระสุนไม่มี ชิปแล้วไปหาที่อุ๊ย เจอของดี อุ๊ยมีคน เพื่อนยิงอยู่ เอาวะเพื่อนเราจัดการไปแล้วครับ อุ๊ยเดี๋ยวอุ๊ยเดี๋ยวใครอะ อุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยว มันรอบเลน
Help me!
สงสัยต้องไปฝึกใหม่ว่ะเกมเนี้ย